ช่วงนี้มาติดตามประเด็นเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับคุณผู้ฟังหลังจากที่กกต.ได้เห็นชอบร่างแผนจัดการเลือกตั้งสส มีกำหนดวันคร่าวๆออกมาแล้วนะครับว่า ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นวันเลือกตั้งนะครับ ซึ่งสำนักงานกกต.แจ้งว่าที่ประชุมกกต.ได้มีมติเห็นชอบร่างแผนจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามที่ สำนักงานกกต.ได้เสนอให้วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้ง นอกเขตเลือกตั้ง วันลงคะแนนหน้าที่เลือกตั้งสำหรับ คนพิการทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนะครับส่วนวันสมัครรับเลือกตั้งนั้นนะครับก็จะกำหนดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับเป็นวันรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งณสถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งกำหนด และในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นวันรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อเฉพาะพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครสส แบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วเท่านั้นและพรรคการเมืองแจ้งรายชื่อบุคคลที่จะแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็จะมีขึ้นที่โรงแรมเซ็นทรัลไลท์ศูนย์ราชการ แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะซึ่งกำหนดระยะเวลาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในเขตเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรกำหนดไว้นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับส่วนการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์และ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะส่งประกาศนี้ให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยเร็วต่อไปนะครับอันนี้เป็นร่าง คร่าวๆนะครับเป็นปฏิทินสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปีหน้านะครับก็เตรียมตัวเอาไว้นะครับสำหรับคนที่จะไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับเป็นหน้าที่ ที่เราต้องไปใช้สิทธิ์กันนะครับมาดูมุมมองของประชาชนต่อสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันนี้นะครับสวนดุสิตโพลครับของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความเห็นประชาชนทั่วประเทศเรื่องการเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนนะครับในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาทั้งนี้กลุ่มตัวอย่างมองภาพรวมการเมืองไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แย่ลงร้อยละ ห้าสิบห้าจุดห้าสาม โดยเรื่องที่ทำให้รู้สึกกังวลใจต่อสถานการณ์บ้านเมืองคือการจัดการภัยพิบัติที่ไม่เป็นระบบเช่นน้ำท่วมและแผ่นดินไหวร้อยละ หกสิบเจ็ด จุดห้าเก้า เมื่อพิจารณาความเห็นต่อพรรคการเมืองไทยพบว่ากลุ่มตัวอย่างมองว่าพรรคการเมืองยังเน้นทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประชาชนร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์ห้า จากการทำงานของพรรครัฐบาลตลอดปี สิ่งที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกตั้งของประชาชนคือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและค่าครองชีพได้จริงร้อยละ ห้าสิบหกจุดสองแปด ส่วนของพรรคฝ่ายค้านคือการตรวจสอบรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมาร้อยละ หกสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ทางด้านของดอกเตอร์พรพันธ์บัวทองประธานสวนดุสิตโพลระบุว่าผลสะท้อนของโพลนะครับ สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนมองการเมืองไทยแย่ลงโดยมีปัญหาเรื่องการจัดการภัยพิบัติและเศรษฐกิจเป็นตัวเร่งความกังวล ขณะที่ยังเห็นว่าพรรคการเมืองทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนเองมากกว่าและหากมีการเลือกตั้งปัจจัยชี้ขาดการตัดสินใจจะอยู่ที่ผลงานที่จับต้องได้ซึ่งเป็นมาตรฐานพื้นฐานของการบริหารประเทศ ทว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังเป็นสิ่งที่ประชาชนเห็นภาพไม่ชัดและอยากเห็นผลงานจริงมากกว่าการเล่นเกมทางการเมืองกันไปมา ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์สรศักดิ์มั่นศิลป์รองคณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัย สวนดุสิตวิเคราะห์ว่าจากผลโพลของสวนดุสิตโพลประชาชนมองการเมืองไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับหนึ่งเห็นว่าแย่ลงแสดงให้เห็นว่าประชาชนอาจจะมีความเบื่อหน่ายหรือไม่ชอบบรรยากาศการเมืองที่เป็นอยู่ จากเหตุอุทกภัยต่างๆที่เกิดขึ้นหลายพื้นที่ในประเทศโดยเฉพาะล่าสุดที่อำเภอหาดใหญ่ประชาชนจึงรู้สึกกังวลใจต่อสถานการณ์บ้านเมืองเรื่องนี้มากที่สุด ต่อมาประชาชนส่วนใหญ่มีความเห็นว่าพรรคการเมืองยังเน้นทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนมากกว่าทำเพื่อประชาชนอันเป็นเครื่องเตือนใจว่าพรรคการเมืองควรหันมามองประชาชนให้มากขึ้นส่วนการแก้ปัญหาเศรษฐกิจค่าครองชีพให้ได้จริงนั้นเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการให้พรรครัฐบาลทำมากที่สุดซึ่งจะส่งผลต่อการเลือกตั้งและจะเป็นเหตุให้นโยบายคนละครึ่งนั้นค่อนข้างประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมานะครับนี่เป็นมุมมองของกลุ่มตัวอย่างนะครับที่ได้มีการสำรวจกันไปในช่วงล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ